คำถามข้อนี้เราจะให้เจ้าของคำถามมาถามและฟังคำตอบด้วยตัวเองเลยค่ะ สวัสดีค่ะ เจ้าของคำถาม สวัสดีค่ะ ฉัน Sales Master ลีมีกยองค่ะ ตอนนี้ทำอะโทมี่เป็นอาชีพเสริมอยู่ที่มยองชอน ขยองบุก เพราะเห็น vision ของอะโทมี่ค่ะ ฉันทำอะโทมี่เป็นอาชีพเสริมบางครั้งทั้งอาชีพหลักกับอาชีพเสริมก็ทำได้ครึ่งครึ่งกลางๆก็มีค่ะ เลยอยากให้ช่วยแนะนำให้กับคนที่ทำเป็นอาชีพเสริมหน่อยค่ะว่าทำยังไงถึงจะทำเป็นอาชีพเสริมได้อย่างชาญฉลาดและมีประสิทธิภาพคะ ฉันอยากให้คนเกิดคำถามนี้ ตรวจสอบตัวเองก่อนว่า เพราะอะไรถึงทำธุรกิจนี้ค่ะ เป้าหมายและความฝันของเราต้องชัดเจน เราถึงจะมองเห็นธุรกิจนี้ได้ชัดเจนค่ะ แต่ว่าเราต้องแบ่งเวลาให้ดีค่ะ จะวันละ2ชั่วโมง 3 ชั่วโมง เราจำเป็นต้องลงไปโฟกัสกับมันในเวลาที่กำหนดไว้ค่ะ แล้วก็วางแผนระยะกลางและไกล พิจารณาให้ชัดเจนถึง vision ที่เรามีต่อธุรกิจนี้และงานหลักที่เรากำลังทำอยู่ แล้วถ้าแบ่งเวลามาได้ ฉันก็คิดว่าคุณจะสามารถทำธุรกิจอะโทมี่ได้ดีเลยค่ะ สถานการณ์ตอนนี้คืองานหลักไม่สามารถเลิกทำได้เหรอคะ งานหลักไม่สามารถเลิกทำได้ เพราะก็ต้องเลี้ยงชีพค่ะ แต่พอทำทำไปก็คิดว่าจะค่อยๆเพิ่มอัตราส่วนในการทำอะโทมี่ขึ้น และวางแผนจะเปลี่ยนให้เป็นอาชีพหลักแทนค่ะ ค่ะ คุณเขาเลือกอะโทมี่เป็นแผนสำรองที่ชาญฉลาดมากเลยค่ะ Crown Master โนจองกูเองก็มี partner ที่เป็นนายหน้าอสังหาไม่ใช่เหรอคะ
ครับ มีครับ เขาทำธุรกิจอะโทมี่ได้ประมาณ 2 ปี แล้วก็เปลี่ยนมาทำเต็มตัวครับ เขาเป็นคนที่เข้าระบบเข้ามาที่ศูนย์ทุกๆวันเลยล่ะครับ แล้วพอเขามีทีมงานในระดับหนึ่ง เขาก็เริ่มคิดว่าจะทำธุรกิจเต็มตัว แล้วเขาก็ได้เข้าเป็น Leader Club ครับ
โอ้
คุณเองก็สามารถประสบความสำเร็จในอะโทมี่ได้เช่นกันครับ
มีตัวอย่างดีๆเยอะเลยนะคะ ไม่ทราบว่าคำถามได้รับคำตอบไหมคะ ค่ะ ฉันก็จะลองวางแผนให้ดี ดูว่าทำไมต้องทำธุรกิจอะโทมี่ ทำยังไงถึงจะใช้เวลาได้มีประสิทธิภาพ แล้วก็จะตั้งเป้าหมายให้ชัดเจนและจะลองทำดูค่ะ ขอบคุณค่ะ สู้ๆค่ะ ค่ะ ขอบคุณที่มาร่วมถามคำถามนะคะ